กราบสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ มาเฮ็ดกับข้าวกินคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ผักติ้วครับมื้อนี้สิมาแกงเห็ดเผาะครับ แกงเห็ดเผาะกินแซ่บๆพี่น้อง ใส่ปลาแดกก่อนเลยครับน้ำเดือดแล้ว ตามนั้นด้วยผงชูรสครับปรุงรสได้เลยครับ เพราะว่าเห็ดเผาะนี่ผมต้มต้มสุกมาแล้วรอบนึงครับ น้ำปลาครับ ให้เดือดครับ น้ำเดือดแล้วครับ นี่ครับเป็นแซ่บครับ เห็ดเผาะหนังครับ ที่เหลือใส่ตะไคร้เลย ตะไคร้บักพริกครับผม คนไปเรื่อยครับ เห็ดเผาะหนังไปเก็บมาครับพี่น้อง เก็บมามันได้หลายแล้วก็เลยต้มไว้พี่น้องต้มเส้น ต้มใส่ช่องฟรีซไว้พี่น้อง ได้ที่แล้วครับ ใส่ผักติ้วลงไปครับ ผักติ้วครับ ผักอีตู่พี่น้อง ใส่ลงไปเลย หอมผักติ้วแล้วครับ แกงเห็ดเผาะแซ่บๆเด้อครับพี่น้อง อาหารประจำปีครับปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งครับ เห็ดเผาะหนัง ต้มใส่ซองฟิตไปเด้อพี่น้องกันผู้ใดได้มาหลาย ต้มให้สุกๆใส่ซองฟิต เสร็จเรียบร้อยครับ เห็ดเผาะหนัง หอมๆเลยครับ อืมเสียงรถไฟเนาะบัด ตักใส่ถ้วยแล้วครับพี่น้อง เผาะหนังแซ่บๆครับสดร้อนๆพี่น้อง นัวน้ำปลาแดกน้ำปลาแดกนัวๆครับพี่ น้ำปลาแดกนัวๆสดร้อนๆ ข้าวเหนียวจ้ำแจ่วพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟครับผม คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดซับไปนำเลยครับเด้อ อยากให้เฮ็ดคลิปหยังก็ คอมเมนต์มาบอกด้วยครับ บางทีมันก็ตันครับคือยังบ่ออก สำหรับคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปส่ำนี้นะครับเนาะ คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับผม